ซาลาห์คืนจังหวะ แผนของอาร์เน่อเริ่มเห็นผล ลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่ช่วงสำคัญของฤดูกาลหลังการเปลี่ยนผ่านทีมครั้งใหญ่ในตลาดนักเตะกลางปี 2025 ทำให้เกมรุกต้องใช้เวลาปรับจูน การมาของฟลอเรียน เวียร์ตซ์ ฮูโก้ เอกิติเก้ อเล็กซานเดอร์ อิซัค เพิ่มคุณภาพเชิงเทคนิค และเพิ่มความหลากหลายเกมรุกอย่างชัดเจน แต่ในช่วงแรกจังหวะประสานงานยังไม่ต่อเนื่อง ความเข้าใจตำแหน่งยังไม่ลงตัว ส่งผลให้ผู้เล่นที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ บทบาททางฝั่งขวาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ก่อนหน้านี้ครับซาลาห์เคยเล่นร่วมกับแบ็คขวาที่เข้าใจจังหวะกันอย่างอัตโนมัติ นั่นก็คือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แต่ฤดูกาลนี้เขาต้องสลับกันเล่นกับเจเรมี่ ฟริมปง และบางเกมก็ต้องใช้โดมินิก โซบอสไลถอยต่ำลงมาช่วย ทำให้พื้นที่วิ่ง การซ้อนตำแหน่งและการดึงตัวประกบเปลี่ยนตลอดเวลา ช่วงฟอร์มตกของซาลาห์จึงไม่ได้มาจากสภาพร่างกาย แต่เป็นผลจากการปรับรูปแบบการเล่นใหม่ทั้งระบบ แนวคิดของอาร์เน่อไม่ได้แก้ด้วยการเปลี่ยนแท็กติกใหญ่ แต่เน้นคืนความมั่นใจให้ตัวรุกหลัก ลดภาระการสร้างเกมลึก ให้กองกลางรับหน้าที่เชื่อมบอลมากขึ้น แล้วปล่อยให้ซาลาห์กลับไปโฟกัสโจมตีในพื้นที่สุดท้าย เกม FA คัพรอบ 4 ที่ชนะไบรตัน 3-0 กลายเป็นภาพสะท้อนชัดเจน ซาลาห์มีส่วนร่วมโดยตรงกับ 2 ประตู ทั้งยิงและแอสซิสต์ขณะเดียวกันในพรีเมียร์ลีกตัวเขาทำไปแล้ว 4 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์สถานการณ์นี้บ่งชี้ชัดเจนว่าปัญหาของลิเวอร์พูลไม่ใช่คุณภาพนักเตะ แต่คือโครงสร้างในระบบ เมื่อซาลาห์เริ่มเข้าจังหวะกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ เกมรุกก็ไหลลื่นทันที หากแนวทางนี้ต่อเนื่อง ความร้อนแรงของแนวรุกหงส์แดง มีโอกาสกลับมาเต็มรูปแบบในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล